โลกคือละคร แบ่งเป็นตอนตอน ตัวละครคือคนทุกคน บทในละคร อาจจะยอกย้อนยุ่งยาก ฉากแห่งความงดงาม ฉากแห่งความเสียใจ ต่างมีไว้ให้เราฝึกฝน เกิดมาเป็นคน ยากดีมีจน ความเป็นคนเรามีเท่าไร อยู่ในละคร อาจจะซับซ้อนหรือง่าย แต่จะเป็นเช่นไร จะเป็นตอนของใคร ฉากสุดท้ายนั้นคือความจริง
จะอยู่ตรงนี้ ตรงที่ที่เรารักกัน
นี่คุณ คุณแน่ใจนะ ว่าอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็ฉันสู้กับมันอยู่แถวนี้ มันก็ต้องอยู่แถวนี้สิ
นี่ไง เจอแล้ว
คุณทันทำอะไรฉันเนี่ย
อีกข้างหนึ่งอ่ะจะเอาไหม
ฉันชื่อไหม แล้วคุณชื่ออะไร
ผมเหรอ
ควงนองยุน
ฮะ อะไรนะ
ควงรองยุน
กิมจิ
กิมจิอะไร
ก็ชื่อคุณไง
ผมไม่ได้ชื่อกิมจินะ
แต่ว่ากิมจิมันเป็นอาหารอย่างแรกที่ฉันรู้จักที่เกาหลี แล้วคุณก็เป็นคนแรกที่ฉันรู้จักที่นี่งั้นฉันเรียกคุณว่ากิมจินะ
สองสามนาทีได้ไหมแค่อยากอยู่ใกล้ๆจริงๆ
ปู่มากันแล้ว
มากันแล้วเหรอ
มากันแล้วค่ะ ไหนคุณปู่บอกว่าจะมารอเป็นเพื่อนกัน ดันมาหลับซะได้
คนแก่มันก็อย่างเงี้ยแหละ นั่งนานๆมันก็เผลอวูบทุกที
ขึ้นมาแล้วอิน เป็นไง
หนูจานรอนานหรือเปล่าเนี่ย
นานไม่นานก็ถามปู่ดูเองสิ
สงสัยจะนานจริง โนนต้องโทษคุณโนน
อ้าว เจ้าช้า ไม่ได้เจอตั้งนานนี่โตเป็นหนุ่มเป็นแน่นขึ้นเยอะเลยนะเรา
ไม่ใช่ผมคนเดียวครับที่โตขึ้นเป็นหนุ่ม ผมว่าบางคนเนี่ยก็ดูเป็นสาวขึ้นด้วยนะครับ
อิน ฉันว่าเราไปกันเถอะนะมาเร็ว
ใครว่ามันโตกันล่ะ
ยังวิ่งเป็นเด็กๆอยู่เลยนะน่ะ
นายหนูอิน เทอมนี้สอบตกกี่วิชาแล้วเรา
คุณปู่น่ะ พูดอย่างเงี้ยมันแช่งกันนี่คะ
มันก็สอบตกอยู่ทุกเทอมแล้วไม่ใช่เหรอ
หนูจานไหนบอกว่าจะมีข่าวมาบอกไม่ใช่เหรอ
ปิดเทอมนี้ที่บ้านฉันเขาจะให้ฉันไปเรียนโรงเรียนเดียวกับหนูอินได้ล่ะ
จริงเหรอ แน่นะ
จริงๆเขาว่าอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยกัน
จริงๆนะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันที่ห้อง
เรียนกรุงเทพหัวใจแตกกันพอดี
ใจคอพี่ชาจะให้หนูจันน่ะ อยู่แต่สวนมะพร้าวจนแก่ยังไงคะ
อิ่มกันหรือยังคะ อย่าเพิ่งอิ่มเชียวนะ ยังมีของหวานอีกหนึ่งอย่างค่ะ
รอถ้วยไหมคะคุณชา
ผมไม่กินครับป้า
อ้าวอย่างนี้ก็เสียของแย่สิคะคุณหนูจันอุตส่าห์ทำตื่นมาทำตั้งแต่เช้าเนี่ย
กินก็ได้
ถือว่ากินนะคะ
ผมแค่ไม่อยากให้เสียของ
ฟ้า คุยกันก่อนได้ไหม
คุยกับผมหน่อยได้ไหมฟ้า พูดกับผมหน่อยได้ไหม
ไหนคุณบอกว่าคุณเข้าใจผมทุกอย่างแล้วไง คุณเป็นอะไรฟ้า
จำฉันไม่ได้เหรอ ฉันฟ้าไงแฟนเมธ
คุณสวยกว่าในรูปตั้งเยอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะฉันเป็นตำรวจไม่ใช่ขโมย
คุณหายไปไหนมา
ก็ ผมก็ไปทำงานมาสิ
คุณลืมเหรอ
มานานหรือยัง
สองปีได้แล้วมั้งลืมเหรอ
ผมต้องรีบไปทำงาน คุณจะออกไปป้อมผมเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยว ว่า ช่างเถอะยังไงเขาก็ต้องกลับมาอยู่ดี
พิมจะทานแล้วมานั่งเร็ว
ขอบใจ
ใช่ ทานเยอะๆ เยอะๆเลย จะได้บำรุงสมอง
นี่ฟ้า
วันนี้มีอะไรตื่นเต้นบ้างไหม
อืมเห็นคุณแม่บอกว่าคุณฟ้าเป็นตำรวจวันนี้มีผู้ร้ายเยอะไหมคะ
นั่นเหรอที่บอกว่าเสร็จแล้วอ่ะ
ด้านไหนหันออกทะเลอ่ะ
ด้านนี้ไง
แล้วไหนห้องครัว
นี่ไง
ถ้าบ้านเสร็จเราจะแต่งงานกันเลยไหมอ่ะ
ฉันไม่เห็นแฟนของเธอเลย
เนี่ย ของเมธ เนี่ย ของฉัน ฉันถือ
อย่าโทษฉัน กับสิ่งที่
หายเจ็บแล้วเหรอ
ห่วงฉันเหรอ
เป็นห่วงฉันก็รีบๆจำให้ได้สักทีสิ
ดูซะ เห็นหรือยังตัวเองเป็นใคร
เป็นห่วงฉันไม่ใช่เหรอเธอจำให้ได้สิว่าเธอเป็นใคร
จำให้ได้ซะก่อนว่าตัวเองเป็นใคร
ดู ดูสิเธอเป็นใคร ดู ไปดูไงเธอไม่ออกดูสิเธอไม่ออก
หยุดเดี๋ยวนี้นะฟ้า บอกให้หยุด คุณทำลงไปได้ยังไงเนี่ย คุณดูเขาซะก่อนสิ คุณดูเขาสิ
แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะสาดกระเซ็น เพราะคิดแล้วคุ้มไม่รู้จะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็คนกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดังมันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาสักอย่าง ยอมทำทุกทาง ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น